เดี๋ยวผมจะ test ตัวเรื่องของเครื่องกรองอากาศตัวนี้นะครับเตะโดน ขึ้นเลยหกร้อยมันสามารถกรองอากาศได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราเจอในที่สว่างๆกันบ้างนะครับก็หลังจากหลายๆคลิปไปนะครับเรื่องซ่อมรถผมนี่ก็เป็นมหากาพย์อย่างหนึ่งในชีวิตนะครับมาคราวนี้จะมาขอรีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับช่วงที่กำลัง นึกไอเดียว่าจะ ดี ไอ วาย อะไรเกี่ยวกับรถเนี่ยยังนึกไม่ออกออกบ้างแล้วล่ะแต่ยังไม่มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้เลยมารีวิวของให้ดูกันก่อนดีกว่าเพราะว่าด้วย สภาพอากาศเองที่ว่าเกิดเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า หรือเรื่องไวรัสโควิดนะครับที่เราประสบปัญหากันอยู่เนี่ย มันก็ทำให้แบบค่อนข้างจะตื่นตระหนกนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ค่อนข้างจะตื่นตัวกับเรื่องอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องฝุ่นเนี่ยผมค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า ลูกชายผมเนี่ยเขาเป็นภูมิแพ้นะครับเขาจะไวต่อเรื่องอากาศหรือเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยอ่ะ กูยอมลงทุนซื้อเครื่องฟอกอากาศติดรถยนต์สักหน่อยแล้วกันนะ ด้วยความที่ว่ามันหายากมากช่วงเนี้ยคือผมก็ตื่นตัวช้าไปหน่อยนะ คือเขาที่บูมบูมกันเมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนๆเนี่ยเรื่องเรื่องตัวฝุ่นเนี่ยเขาก็ซื้อเครื่องฟอกอากาศมาติดรถยนต์กันผมเพิ่งรู้สึกตัวพอเราจะซื้อตัวที่ของเอ่อเสี่ยวมี่ที่ว่ามันตัวละประมาณ สองสามพันมั้งที่มันจะเป็นดำๆแท่งๆเนี่ยอ่าอันนั้นน่ะหาซื้อไม่ได้เลย คือถึงหาซื้อได้ก็แพงชิบหายเลย แล้วถึงไม่แพงก็รอนานชิบหายเลย ผมเลยไปเจออีกตัวหนึ่งเป็นเครือเดียวกับของ Xiaomi นะครับมันคือตัวนี้ นี่อยู่ในกล่องดำๆนะครับมันจะเป็นยี่ห้อ เอ่อถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็คือ 70 ใหม่ ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะ เอ่ออะไรนะ เจ็ดสิบ MAI หรืออะไรสักอย่างโอ้ช่างแม่งเหอะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันจะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับยี่ห้อรถยนต์ผมขอเรียก เจ็ดสิบ ใหม่แล้วกันนะ อยู่เป็นเครือเดียวกับของ Xiaomi นะครับ อ่านี่กล่องมันแค่นี้เอง ได้มาราคาจำไม่ได้ถ้าจำได้เดี๋ยวจะใส่ใน description หรือตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ลองดูใน search net น่าจะเจอนะครับ ก็เดี๋ยว มารีวิวแกะกล่องดูกันว่าข้างในเป็นไงและคุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ อ่ะมาดูกัน คือก็ไม่ได้มีแบบ โต๊ะให้นั่งรีวิวนะ ก็รีวิวในรถเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเห็นขาอ่อนผมสักหน่อยหนึ่ง <laughs> นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าไอ้ เจ็ดสิบ ใหม่เนี่ย เครื่องฟอกอากาศเนี่ย มันเป็นยังไง เราดูกล่องรอบนอกก่อนนะ เป็นสีดำนะครับผม นี่มีเว็บไซต์ ของเขาลองเข้าไปดูเขาจะขายหลายอย่างมากเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์พวก ถ้าจะดังๆของเขาก็น่าจะเป็นพวกกล้องติดรถยนต์นะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน product price line ของเขานะครับ อ่า ข้างหลังก็นี่จะเป็น รายละเอียดซึ่งเป็นภาษาจีนผสมกับภาษาอังกฤษที่อ่านแม่งไม่รู้เรื่องเลย ช่างมัน สรุปคือผมได้มาจากในของจีนนะนะ อ่า เรามาเปิดกล่องกันดูซิว่าเป็นยังไง เปิดกล่องมา โอ้ อะไรเนี่ย อ่า ได้ละ อ่า นี่นะครับ เครื่องฟอกอากาศขนาดเล็กมากเลย อ่า เดี๋ยวนะ ยุบมันเปิดอยู่ โอเค อ่า นี่ มีแค่นี้เองอ่ะ ข้างหลัง นี่ก็มีเทปกาวมาให้อะเนาะ อืม ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเหมือนผมเคยเห็นว่าเขาจะวางไว้ตรงนี้ อ่า วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อสายเอานะครับ คือผมบอกเลยผมไม่วางเนี้ย ผมไม่ชอบ ผมว่ามันเกะกะ เดี๋ยวผมจะไปไว้วางไว้ท้ายรถ อุ้ย ท้ายรถก็ของเยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ รอบๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตอนนี้ยังเปิดปิดไม่ได้เพราะว่าต้องต่อสายก่อน แล้วก็จะเป็นมือเหมือนเป็นรูเซ็นเซอร์นะครับ ด้านใต้ก็จะมีตัวเสียบ น่าจะเป็นตัวพวกเอ่อเหมือนมินิ ยู เอส บี นะครับ แค่นี้เอง นี่ก็น่าจะเป็นลม ตัวที่ปล่อยลมออกมานะ มาดูข้างในกัน เรามาดูข้างในกันหน่อยสิ กด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบอกก่อนเผื่อเพื่อนๆซื้อมาแล้วใช้งานตามผมได้ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดตัวแผ่นตะแกรงมันออกมา เราก็จะเจอตัว filter filter ของเขานะครับ เป็นแค่นี้เอง นี่เขาบอกว่ามันกัน PM สองจุดห้า ด้วย โอ้โห เป็นไงภาษาจีนผม ไม่รู้อะเห็นเขียน PM สองจุดห้า ผมก็เดาเลยนะว่าเป็น กัน PM สองจุดห้า ได้ กันได้เปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพวกเหมือนคล้ายๆ blower พัดลม blower นะครับ เป่าออกมาจากด้านหลังนะ มีแค่นี้เองอะ่ะ โอ้โห มันอุปกรณ์มันแค่นี้เองเลย แต่ตัวเนี้ยถ้ามันไม่เจ๋งอะ่ะ ผมไม่ซื้อมาหรอก จะบอกว่า มันสามารถใช้แอปพลิเคชันควบคุมมันได้นะครับ อ่า เดี๋ยว ถึงขั้นนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดู ใส่ขอใส่กลับเข้าไปก่อน อ่า เดี๋ยวเรามาเอาเรื่องไหนก่อนดี เดี๋ยวดูใส่ครับนะครับมันจะเป็นคลิปอย่างนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่คลิปพูดผิดเหมือนกับมันจะเป็นตัวสลักนะครับก็ใส่เข้าไปปั๊บก็กดปิด แค่นี้เองง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วในกล่องนอกจากของแล้วมีอะไรอีก มีนี่ อะไรวะอ๋อคู่มือคู่มือ เดี๋ยวนะเออมันให้แต่ภาษาจีนจริงๆด้วยว่ะ โอ้สุดยอดเลย อ่ะนี่นะครับ นี่มันก็จะเป็นต่อประมาณนี้นะเห็นไหมมันบอกให้วางข้างหน้า คือถ้าผมวางข้างหลังมันจะต่างตรงไหนวะก็เดี๋ยวจะวางข้างหลังแล้วกันนะข้างหน้าไม่ชอบเกะกะ หรือถ้าเกิดใครอยากวางข้างหน้าก็แล้วแต่โอ้โหจีนล้วนเลย ยังไงวะเนี่ย อ่าเห็นไหมอันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้แปลว่ามันใช้แอป ในการควบคุมได้เดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูแล้วกันนะว่ามันชื่อแอปอะไร ศึกษามาละนะ อ่าก็มีแค่นี้นี่คือเรื่องของเมนนวลของมันนะนี่คืออะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นตัวสายต่อนะครับสายต่อของเขานี่เป็นมินิ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ต่อกับ ยู เอส บี นะครับ เอาแล้วยังไงเกิดรถผมไม่มีตัวตัวต่อ ยู เอส บี ผมต้องไปซื้อเพิ่มหรอไม่ต้องครับเขามีตัวนี้มาให้ เป็นที่เสียบบุหรี่นะอุ้ยสองช่องด้วยเจ๋งเจ๋งว่ะแบบนี้ก็คือใส่แทนของเดิมได้เลยเนาะแล้วก็ อีกช่องหนึ่งเราก็สามารถชาร์จแบตชาร์จอะไรได้เนาะเออดีดีดีอันนี้โอเค อ่า power adapter นะ แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย หมดละ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันแล้วกันก่อนที่จะ เล่นกับมันใช้แอปนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมว่าจะวางไว้ตรงนี้นะนี่ก็วางไว้ข้างหน้า ด้วยความที่ว่าผมว่ามองว่ามันมันไม่เกะกะแล้วมันสะดวกกว่าด้วยพอดีพื้นที่การวางก็พอดิบพอดีเลยนี่ขนาดมีตัว ซีบาร์ก็ยังวางได้นะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ในคู่มือเองอ่ะหรือตัวของมันเองอ่ะเขาก็บอกว่าสามารถ เอ่อ ในพื้นที่ใช้ได้กับพื้นที่ประมาณสามสิบตารางเมตรซึ่งในรถเนี่ยยังไงก็ไม่ถึงหรอก แปลว่าวางตรงไหนมันก็ครอบคลุมทั้งรถนะและส่วนวิธีการเดินสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เดินแบบง่ายๆให้แบบเอ่อใครๆก็ทำได้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลากสายมาอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ เพื่อต่อกับตัวเอ่อ power outlet ในรถนะ ซึ่งสายเขามาเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปว่าเขาให้มายาวประมาณตั้ง เอ่อถ้าเกิดผมนึกขึ้นได้เดี๋ยว ผมจะขึ้นขึ้นมาตรงนี้นะขึ้นตรงนี้นะถ้าเกิดผมหาเจอนะว่ามันให้ความยาวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการแบบเอ่อโยงสาย มาตามร่องนี้นะครับโดยไม่ต้องไปแงะไม่ต้องไปรื้ออะไรเลย เอาแบบง่ายๆเลยเพื่อให้แบบสำหรับมือใหม่นะครับ ทำตามได้ง่ายๆ แบบนั้นดีกว่าเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้มีนมบางด้วยของลูกสาวนะครับแหมไทยเดนมาร์กสปอนเซอร์ต้องเข้าละ ง่ายๆเลยแกะสายมันออกมา นี่นะครับอ่าแล้วเราก็เสียบลงไปตาม ของเขา ปั๊บ ดังกลึกนี่แล้วเราก็เดินสายเข้าตามร่องที่เขาให้มา นะนิดนึงอ่าโอเคสวยงามละ อ่าเข้าลองละอ่าแล้วเราก็ หาทำเลวางมาสักหน่อยเอาเอาตัวคำว่า สวิตช์เปิดของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วาง เดี๋ยวนะจะเลาะไปทางไหนดี จะเลาะไปทางนู้นดีหรือจะเลาะมาทางนี้ ตัวฝั่งคนขับดี อืม ขอคิดก่อนขอคิดก่อน อ่ะเลาะไปทางนู้นก็ได้วะในเมื่อสายมันออกไปทาง ทางฝั่งคนนั่งเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้ไม่รู้จะดูอาจจะงงๆหน่อย <laughs> ก็เนี่ยนะครับหลักๆผมก็วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วสายผมก็เก็บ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 แล้วแล้วลงมาด้านนี้โดยที่ผมไม่ได้รื้ออะไรออกเลยตรงนี้จริงๆจะมีหรือไม่มีมันก็คุณก็สามารถยันยันยันมันลงมาตามร่องเบาะของได้นะส่วนตรงเนี้ย <coughs> ตอนแรกอะผมว่าผมจะค่อยๆยัดแต่พอดีทำมือเดียวก็เลยตัดสินใจดึงมันออกมาดีกว่าซึ่งมันก็ดึงมาออกมาตรงๆแล้วก็ เอาสายซ่อนเข้าไปข้างในแล้วก็ปิดกดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติใครทำสองมือเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเอ่อดึงออกมาก็ได้ก็ค่อยๆค่อยๆยัดตามร่องนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้อ่าโผล่มาตรงนี้ลอดใต้เบาะ ลอดใต้เบาะไปอาจจะลอดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลอดลอดแล้วก็มาโผล่ตรงนี้แล้วก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้พอดีเด๊ะเลย คือตอนแรกก็เคยคิดว่าจะลากไปเป็นติดข้างหน้าตรงเขาเรียกว่าเอ่อฟิวแท็บที่ผมเคยทำไปนะแต่ดูจากความยาวของสายแล้วผมว่าไม่น่ารอดผมก็เลยมามาตรงนี้แทนซึ่งตรงเนี้ย ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับต่อตัว เอ่อปลั๊กไอตัวช่องเสียบเนี่ยเพิ่มนะเนี่ยเห็นไหมผมทำเพิ่มต้องสองอันสามอันนะเพื่อที่ว่าสามารถแบบชาร์จไฟได้อะไรได้นะเสร็จแล้วเราก็เอาตัว อะแดปเตอร์อยู่ไหนวะเมื่อกี้ อ่าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมาต่อเข้ากับตัว power outlet ของเรานะ ปั๊บเข้าไปแล้วก็เอาสาย เสียบ อุ้ยผิดด้าน เสียบปั๊บแค่นี้เอง เสร็จละแล้วเดี๋ยวเราก็ สตาร์ทรถ ลองดูว่า เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บสายให้มันดูแบบ สวยงามกว่านี้หน่อยนะเพราะตอนนี้มันยังดูแบบไม่สวยเท่าไหร่เลย รอสักครู่ มาเดี๋ยวเราลองมา สตาร์ทรถดูกัน เออไม่ต้องสตาร์ทก็ได้มั้งเปิดเปิดแค่ on เฉยๆก่อน ถ้าเกิดเรากดค้างนะครับตรงคำว่า เจ็ดสิบใหม่เนี่ย อ่าค้างไว้มันจะตึ๊ดๆ เออนะตึ๊ดเดียวเว้ยอ่ามันก็จะดับนะครับก็คือมันก็จะไม่ทำงานแล้วก็เรากดค้างครั้งมันจะดังตึ๊ดๆแน่ มันก็แปลว่ามันทำงานหรือไม่ต้องกดค้างก็ได้ นี่คือ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ใช้แอปเนี่ย เราก็สามารถควบคุมความเขาเรียกว่าความ ความแรงของการดูดได้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ปุ่มเดียวเลยแบบ อันนี้แบบเบาสุดละ นี่ก็มาอีก step หนึ่ง อ่าตึ๊ดๆแปลว่าเบาสุดละ อ่า โอเค เดี๋ยวขอดับก่อน ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัวเครื่องที่เป็นฮาร์ดแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวซอฟต์แวร์หรือตัวแอปพลิเคชันนะครับ ในการควบคุมตัวเครื่องฟอกอากาศ เซเว่นตี้ เอ็ม เอ ไอ หรือ เจ็ดสิบ ไมอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับผม มาครับ เรามาเริ่มดาวน์โหลดโปรแกรมสำหรับตัวเครื่องกรองอากาศตัว เจ็ดสิบ ใหม่ อันนี้ละกันนะครับ ถ้าใครใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ส่วนใครที่ใช้ iPhone ก็เข้าไปที่ App Store นะครับผม เข้าไปที่ Play Store เสร็จแล้ว search คำว่า เจ็ดสิบ ใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เราเลือกอันแรกเลยนะครับ เจ็ดสิบ ใหม่ กดติดตั้งครับ อรอสักครู่ ตั้งแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กดเปิด อพอเปิดโปรแกรมมา ถ้าใครยังไม่เคยใช้โปรแกรมนี้เนี่ย ก็ทำการ sign up นะครับ ส่วนผมเนี่ย ได้ทำการล็อกอินไว้แล้วล่ะ sign up เรียบร้อยแล้วล่ะผมก็กดล็อกอินนะครับ รอสักครู่ อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเมนูของตัว เจ็ดสิบ ใหม่นะครับ กดตรงรถมันก็สามารถเปลี่ยนรถวิ่งสีรถได้ด้วย นี่ ไม่รู้จะเล่นเพื่ออะไร อ้อก่อนที่คุณจะ เชื่อมต่อกับตัวเครื่องกรองอากาศนะครับ คุณอย่าลืมเปิดตัว bluetooth ของเครื่องคุณเองด้วยนะครับผม มาเรามาดูที่ตัวรูปคน ซ้ายบนกันนะครับ ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นรูปว่างๆอันนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขผมยังไม่พูดถึงละกัน Local Album Message ก็คงมาเรามาดูที่ตัว Device Health กันดีกว่า นี่เห็นไหมครับ จะมีเลือกหลากหลายมากเลยว่าเรามีปัญหาหรือว่าเรา งงกับผลิตภัณฑ์เขาตัวไหนบ้างอ่าอย่างของเราเนี่ยเราใช้ตัว เจ็ดสิบ mai Air Purifier นะครับผมอันที่สองจากล่างนะครับอ่าผมกดเข้าไปดูซิ มีเรื่องอะไรบ้าง มันก็เป็นพวก user guide นะครับ ที่ผมบ่นไปตอนแรกว่าทำไม ทำไมมันให้มาแต่ภาษาจีนวะ ผมเพิ่งมาค้นพบว่าถ้าผมอยากดูภาษาอังกฤษผมดูตรงนี้ได้มามาดูที่ setting ดิ setting ก็เป็นเรื่องของของเขาต่างๆนานานะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจ เปิดมาเสร็จปุ๊บ อ่า แล้วเราอย่าลืมไปเปิดที่เครื่องด้วยนะครับ ตอนนี้เรากดที่ add device นะครับ เราหาผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับการใช้งานของเรา นั่นก็คือตัว เจ็ดสิบ ใหม่ Air Purifier นะครับ กดเข้าไปปั๊บ เราก็ติ๊กถูกนะครับว่าเราเปิด bluetooth ที่เครื่องแล้ว เรากด next นะครับ อ่ะเราเจอละเครื่องของเรา เราก็กดเข้าไปครับ รออีกสักครู่ครับ อ่ะมันจะดังหนึ่งติดสองติด ให้เรากดไปหนึ่งทีที่เครื่องนะครับ มันจะดังติดหนึ่งเพื่อซิงค์ข้อมูลกัน อ่า มันซิงค์ข้อมูลเจอเครื่องละ อ่า ตอนนี้นะครับ เราเข้ามาอยู่ที่หน้าของโปรแกรมเครื่องแล้วนะครับผม จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยผมใช้งานมาได้สักแป๊บหนึ่งละ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้แบบขึ้นเป็นหน้าปกติสักเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆตรง accumulate runtime หรือว่า accumulate volume เนี่ยมันต้องเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้ผมใช้มาสักระยะละ ตัวแรกนะครับ ด้านซ้ายล่างๆนะครับ ที่มันขึ้นเป็น สองจุดหนึ่งสาม ตอนเนี้ย accumulate runtime เนี่ยก็หมายถึงว่าเรื่องเวลาของการใช้งาน ส่วนด้านขวานะครับ ที่ตอนนี้เพื่อนๆเห็นเป็น ยี่สิบสอง อะไรเนี่ย ก็หมายถึงว่าจำนวนของการที่ใช้เปิดเครื่องอะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมแปลไม่ผิดหรือเดาไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยหรือใครทราบก็ช่วยแก้ไขผมด้วยนะครับ Excellent นะครับ ที่ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยแปลว่าอากาศดีนะครับ เรามาดูที่จุด สาม จุดข้างบนกันนะครับผม กดเข้าไปปั๊บ มันจะเป็นเรื่องของ Filter Setting นะครับ On Off Switch แล้วก็เรื่องโหมด เดี๋ยวรอมันสักครู่ก่อน ตอนนี้ผมขอมาดูที่ On Off Switch ก่อนแล้วกันนะ เราสามารถควบคุมผ่านแอปได้ให้เปิดปิดนะครับ นี่จะได้ยินเสียงปิ๊บๆที่เครื่องนะครับ มาดูที่โหมดนะครับ เราสามารถตั้งได้เป็น Automatic Fast อ่า เครื่องก็จะทำงานมากขึ้นนะครับ Standard อ่า ส่วน Mild ก็เสียงเบาๆ อะไรอย่างนี้นะ อ่ะผมขอตั้งติกละกัน ส่วน Filter Setting นะครับ บรรทัดแรกเนี่ยก็จะบอกว่าเราใช้ฟิลเตอร์แบบไหนอยู่ ตอนนี้ผมใช้ฟิลเตอร์แบบ สองจุดห้า นะครับ PM สองจุดห้า นะครับ Last time replace ก็คือเอ่อการเปลี่ยนครั้งล่าสุด ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สอง ซึ่งผมเพิ่งเปิดใช้งานวันนี้เอง Current Filter Remaining Time นะครับ ก็คือเรื่องของระยะเวลาการใช้งานของตัวฟิลเตอร์ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณเปิดมาใช้ครั้งแรกมันต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละ อันเนี้ยเปิดมาได้สักพักหนึ่งละ ก็เหลือ เก้าสิบเก้า ละ ถ้าเกิดผมไปกดตรงข้างล่าง replace with a new filter นะครับ เราก็ซื้ออันใหม่มาแบบ PM สองจุดห้า filter เหมือนเดิม หรือเป็นแบบ carbon filter ธรรมดา เราก็เลือกให้ถูกประเภทแล้วกด replace ข้างล่างนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่เปลี่ยนยังไม่กดละกันส่วนสามขีดข้างบนนั้น ก็จะเป็นบอกว่า เก็บการเก็บข้อมูลของตัวฟิลเตอร์ในแต่ละครั้งที่เราเปลี่ยนนะครับ ขอย้อนกลับไปก่อน หน้าแรก การใช้ตัวโปรแกรม เจ็ดสิบ ใหม่กับตัว เครื่องกรองอากาศตัวนี้มีแค่นี้เองง่ายๆไม่มีอะไรเลย ย้อนกลับไปหน้าแรกอ่าเห็นไหมครับหน้าแรกก็จะขึ้นตัวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้งานอยู่ถ้าเกิดเรามีตัวผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเราก็ add เข้ามาในตัวนี้ได้นะครับเป็นของตัว เจ็ดสิบ ใหม่นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองสำหรับการใช้โปรแกรมตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปดูสรุป กันคร่าวๆอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เครื่องวัดมาแล้วนี่ขึ้นเลยหกร้อย อ่าผมวางข้างๆเครื่อง วัดอากาศเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันสามารถกรองอากาศได้จริงหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ไม่ไหวละผมปิดเครื่องละ ก็ ระยะเวลาที่มันกรองได้ก็ น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีประมาณนี้แหละนะครับผมกว่ามันจะสู่ตัวเลขปกตินะครับก็ต้องเข้าใจอย่างนึงว่าเครื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่นะจะให้มันแบบ ดูดปูดปราดก็คงไม่ไหวนะแต่ก็ อ่ะเต็มความสามารถที่มันมีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับผมกับเครื่องฟอกอากาศ เจ็ดสิบ ใหม่ของผมนะครับที่ซื้อ มาใช้ในรถยนต์ส่วนตัวนะครับผมว่า อืมมันก็ดีกว่าไม่มีไหมเพราะว่าเครื่องที่ผมได้มาถ้าผมจำไม่ผิดมันก็ ไม่แพงอ่ะส่วนว่าเออมันต่างกับ เราเปลี่ยนเป็นกรองฟิลเตอร์พวก HEPA หรืออะไรแทนกรองแอร์รถยนต์เดิมมันก็ ใช้ตัวนั้นแทนก็ได้นะครับเป็นกรองแบบลักษณะอย่างนั้นแต่บางทีอย่างรถบางรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบผลิต ขึ้นมาให้สำหรับรถทุกรุ่นถูกไหมแต่อย่างตัวนี้เนี่ยสมมติว่าคุณเปลี่ยนรถที่แบบแปลกๆที่มันไม่ได้มีแบบฟิลเตอร์แอร์กรองแอร์แบบรถทั่วไปขายหรืออย่างรถยนต์บางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขามีเขาไม่ได้มีตัวฟิลเตอร์แอร์ใส่ให้หรือว่าไม่ได้มีรองรับตรงนั้นเนี่ยเราก็สามารถมีเครื่องตัวเนี้ย มาใช้แทนได้นะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่สะดวกดีเหมือนกันนะจริงๆอะอย่างนิสสันอัลมิร่านิสสันมาร์ของผมเนี่ยมันก็มีนะไอตัวไอกรองแอร์ที่มันสำหรับกรอง PM สองจุดห้า อะไรเงี้ยแต่มันก็อันละสี่ห้าร้อยมั้งส่วนเครื่องเนี้ยผมซื้อมาไม่น่า ประมาณพันมั้ง พันพันนิดๆมั้งประมาณนี้แหละ แต่มันก็รอนานหน่อยนะ ผมว่าก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดในอนาคตผมเปลี่ยนรถยนต์หรืออะไรเงี้ย ผมก็ยกมันไปไว้คันอื่นได้ โดยที่ผมสามารถใช้มือถือของผมเนี่ย แอปพลิเคชันของมันเนี่ย ไอ้เจ็ดสิบใหม่เลยเนี่ย ควบคุมการเปิดปิด ควบคุมแรงลม แล้วก็สามารถดูอายุการใช้งานของฟิลเตอร์ได้ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะ ตรงนี้ เอาละครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะ ใช้เวลามาเนิ่นนานแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะสับสนหรืองงงวยกับการพูดของผมหรือการรีวิวของผมวันนี้หรือเปล่ามากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ามีข้อเสนอแนะ มาพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ